กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจะแปลเก้า Channel เอสามนัมเบอร์นามาวันนี้อยู่ในเกม Lucky neko ผมแมทลอนในทุนแปดสิบสี่บาทนะครับผมมาเป็นวันวันนี้ก็ขอเริ่มในเวลา ตีสามนะโอเค ตัวนี้วันนี้ดูเดือดไหม เพราะก่อนหน้านี้ก็ดูดูเดือดเอาเรื่องนะครับผมนะ โอ้โหได้แต่ละ combo ได้ scatter ก็ถือว่าแจกโหดมากมากมากถึงมากที่สุดนัมเบอร์นะ เออมา เดี๋ยวถึงไปมา ทำกันนี้มันยังอีกยาวไกลโอ้โหก็เดียวร้อยแล้วตอนนี้ โอ้ถือว่าดีอยู่อ่ะไปจัดไปต่อ ยาวไป ยาวไปยาวไป มานะ อืม ไปต่อประมาณหกบาทอืมได้ไม่เยอะถึงบ้าน ถ้าได้เรื่อยๆแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่อ่ะ แล้วที่เก้าสิบเก้าบาทครับได้คูณสี่มาหนึ่งทีแล้วแตกไปเจอแล้วไปดับเบิลโอ้โห สิบสี่ใบแดงทำเป็นเล่นโอ้โห ร้อยเก้าสิบสองครับเพื่อนๆเอามาได้ combo นี้จะดีหน่อย super mega สองร้อยหกบาทนะเพื่อนๆนะ อือดีเลย อ่าอย่างดีมา อ่าไปต่อไปต่อ มาสิ ยาวๆไป อืม หวานๆเอ้ย ไป สามร้อยครับตอนนี้ ตัวนี้พอขยับมาเป็นแปด แล้วโหดไหม มีช็อตโหดๆไหม เออ อืม จากกันไปต่อครับผมมา โอเค ยาวไปยาวไป มันจะดีนิดหนึ่งโหดนิดหนึ่งนะครับผมมา อืมดูเดือดของจริง โอ้โห ไป สี่ร้อยครับตอนนี้ก็ที่สี่ร้อยละโอ้โห ทำเล่นไม่ได้เนี่ยเออจะแต่งโหดขนาดนี้ <laughs> เออ มา สี่ร้อยยี่สิบสามนะครับมา โอ้โหตอนนี้ scatter ยังไม่โผล่มาเลยเนี่ย แบบนี้ดูท่าน่าจะเป็นห่วงอยู่เออ น่าเป็นห่วงนะครับแบบนี้อาการแบบนี้ แต่ก็ต้องรู้กันต่อไปอ่ะพอนี้ก็เริ่มเกมมาแค่ไม่ กี่นาทีนะเพื่อนนะเออมา จัดไปยาวมา เดือดเดือดไปมา มาแน่ ฮันแน่โอ้ยสวยๆร้อยเจ็ดสิบสองเหมือนเพื่อน มาแล้วโหแล้วโหแล้วแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะ โหสองหนึ่งทีเอาละเดี๋ยวก็เลยครับมา โอ้โห เดี๋ยวจริงของจริงบอกอะ อือโอ้โห แต่แต่ละดอกถือว่าได้ขึ้นเรื่อยๆนะ มันไม่เป็นคอมโบที่โหดมากนะมันได้เรื่อยๆแบบเนี้ยผมโอเคมากเลยนะ เล่นแล้วแบบนี้เราก็ไม่หงอยไม่เหงาเออ เนี่ยมีบวกร้อยสองร้อยแล้วแบบนี้เออ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบก็ว่ากันไปนะบอกไหม ถ้าประมาณนี้ถ้าทรง เกมวันนี้ผมว่าก็โอเคอยู่นะเออ มันไม่ดูน่ากลัวแบบบางวันนี่โอ้โหเกมตึงกว่าแตกถึงจะแตกหนักแต่ก็มีลุ้นนะต้องลุ้นนะว่ามันจะแตกตอนไหนเกมแบบมันผมว่า <laughs> น่าเป็นห่วงกว่าพวก คอมโบแจกเรื่อยๆซะอีกไง มา ขอซื้อดีกว่า ไป ขอเสียงนิดนึง เสียงโชค ขอแบบนี้ไม่ต้องมีเสียงมีอะไรบ้างแหละลุ้นๆไป ถ้าได้มามันก็คุ้มไปเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็เห็นไหมผมซื้อไม่หมดนะอย่างน้อยเหลือสักประมาณสองร้อยให้ มีโอกาสแก้ไม้แก้มือ <laughs> บางทีถ้าเราแบบโอ้โหเทนะตักบางทีมันก็ ไม่ได้อย่างที่เราคิดเราหวังก็เป็นได้นะเพื่อนนะ เอออะไรมันไม่ได้ไม่ได้ละมันปุ้นจริงเลยเออ scatter เหลือแค่สามเปิดนะผมมา แต่ว่าจะแตกสิบสี่บาทเห็นไหมเฮ้ยอุ้ยดอกนี้หกร้อยเป็นเพื่อนโอ้โหหกร้อย ตูมเดียวแต่ว่าคุ้มแล้ว สุดจริงของจริง เป็นไงของจริง อืมจัดไป เดือดเดือดกันไปพ่อน้อง เป็นไงผมไหม พอจะเดือดก็เดือดเลย เออโหดเธอด้วย มาโหดอะไรก็ยาวอ่ะ มาขอเพิ่มไปแล้วก็ไปต่อดีกว่าเนาะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมมา <laughs> ดุใช้ได้ มา เม็ดยี่สิบกัน จะโหดไหม ตอนนี้ scatter พักหลัง หลายวันวันนี้ผมรู้สึกว่ามันชอบมาแต่งช่วงท้ายนะ ท้ายของ scatter เนี่ย ถ้าตกคูณมีก็คือแบบรอลุ้นรอหวังได้เลยนะตกคูณไม่มีอันนี้ก็ต้องแบบ ทำใจรอนิดนึง <laughs> จริงๆนะทำใจรอนิดนึงนะครับว่าวันนี้ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือว่าอะไรหรือเปล่านะเพื่อนนะ มา แต่ส่วนมากก็ตามที่ผมพูดไว้หลายคลิปนะเพื่อนนะก็คือ มันชอบมาช่วงท้ายอะเออไม่รู้ทำไมอะ ทำไมช่วงท้ายดีดีอะเออ มาลุ้นกันวันนี้ อืม เม็ดยี่คูณสองไปเออได้อยู่ได้อยู่ โหดดูเริ่มโหดละมา อืม ได้ combo ก็ได้ combo ก็ดี scatter ยิ่งดีนะถ้าเข้า มามายังไงครับผม เอาละ เอาละอยู่ในคูณสองมีรู้ scatter มาหรือเปล่า ยังไงอย่างนี้ยังไง เออนั่นละ อือหือ ยังไงตัวเดียว โอ้แค่ตัวเดียว โอ้ยสวยเลยเพื่อนๆโอ้โหมาแล้วผมไม่จังวันนี้เอาแล้ว เอาเข้าละ มาได้ดีแล้วผมฮะโอเค จะไปต่อยาวๆเลยเดือดๆเลยมา กับสกัดเปียมรอบนี้ไม่รู้มา <laughs> สุดจริงครับผมมาต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆมา เร่งมาเร่งมา อืม ไม่ธรรมดาจริง บทจะโหดนี่ไง มาอีกสามตัวจะไหมมา คุณสิบอกเขาแล้วโอ้โห ไหลดีจัด โอ้ต้องบอกว่าไหลดีจริง สุดเลย มา ยาวๆไปวันนี้เลยแค่สองเพิ่มคูณยี่สิบ แม่ได้ไหนเอาแค่นั้นดีกว่าอย่างน้อยขึ้นมาสองพันสามนะ ถือว่าคุ้มไปจะไปใจแล้วนะเออไม่ต้องการอะไรมากมายไหม ดังนี้อย่างน้อยก็คือกำไรนะบอกหกร้อยหกสิบแปดบาทนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะไว้เจอกันใหม่วันหน้ายังไงใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หล่อนด้วยแล้วกันนะครับผม